นี่นะครับจะเป็นชุดสายพ่นหมอก แรงดันสูงที่ว่านะครับจะเป็นท่อ พี อี ขนาด เก้าจุดสองห้า มิลนะครับแล้วก็เป็นชุดข้อต่อทองเหลืองนะครับนี่อันนี้นะครับก็เป็นลักษณะ พ่นหมอก ทองเหลืองนะครับแบบพ่นข้างนะครับหนึ่งทางนะครับก็คือหัวพ่นหนึ่งอันนะครับแล้วก็จะมีหลายแบบนะครับมี แบบนี้นะครับเรียกว่า ปิดจบ พ่นหนึ่งทางนะครับนี่จะเป็นลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาหัวพ่นหมอกประขันใส่ตรงนี้นะครับพวกชุดข้อต่อนะครับสิ่งที่เราต้องใช้นะครับจะมีตามนี้นะครับ นี่ ในบ้านหนึ่งหลังนะครับก็จะมีพวก พ่นข้างนะครับอันลักษณะนี้เรียกว่าพ่นข้างสองทางนะครับนี่สี่สิบห้าองศานะครับแล้วก็จะมีพ่นข้าง พ่นข้างสองทางเหมือนกันนะครับแต่อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับแล้วก็จะมีพ่นข้างหนึ่งทางนะครับหนึ่งทางก็คือหนึ่งรู สองทางก็คือสองรูนะครับนี่มีหลายแบบนะครับแล้วก็จะมีชุดสามทางนะครับในลักษณะที่เราจะต่อออกไป หลายๆ หลายๆทางนะครับหลายๆแนวนะครับอันนี้เรียกปิดจบหนึ่งทางนะครับแล้วก็จะมี ปิดจบ สี่ทางนะครับก็คือใส่ หัวพ่นหมอกได้สี่หัวนะครับในลักษณะนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็มีวาล์วทองเหลืองนะครับมีวาล์วทองเหลืองที่เพื่อนๆต้องสั่งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าตาไก่นะครับตาไก่ก็จะมีอันใหญ่นะครับ อันใหญ่หนึ่งอันนะครับอันเล็กหนึ่งอันนะครับคู่ของมันนะครับใน ชุดสาย ในในทองเหลืองเนี่ยจะมีตาไก่ทั้งหมด อันเล็กแล้วก็อันใหญ่นะครับ อย่างละหนึ่งชุดนะครับ ที่อีกอย่างนะครับก็จะเป็นชุดกิ๊บ สายรัดนะครับ กิ๊บล็อกสายลักษณะนี้นะครับอันนี้เรียกว่ากิ๊บล็อกสายนะครับตัวละสิบบาทนะครับแล้วจะเป็นท่อท่อน้ำนะครับท่อน้ำท่อยางปกตินะครับผมจะใส่ลักษณะนี้ก็คือเอาสายพ่นหมอกนะครับเราล็อกกับกิ๊บตัวนี้ มันบางทีมันหลวมนะครับสายมันขยับได้เราจะ หนุนหนุนด้วยท่อเนี่ยท่อน้ำที่ว่านะครับอยู่ลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวทำให้ดู นี่นะครับ ถ้าเป็นสาย พี อี อย่างนี้นะครับเราล็อกปุ๊บเนี่ยสายมันขยับได้นะครับค่อนข้างหลวมนะครับ ทีนี้เราต้องการให้มันอยู่กับที่เพื่อไม่ให้สายขยับในการทำงานนะครับถ้าสายมันขยับมันอาจจะ ตัวกิ๊บตัวนี้มันอาจจะบาดสายทำให้สายแตกหรืออะไรได้นะครับผมลักษณะที่ผมทำก็คือว่าจะใส่เป็นท่อยางอันนี้นะครับแล้วก็เอากิ๊บใส่ไว้ ลักษณะนี้นะครับแล้วก็ยึดกับผนังนะครับใช้น็อตยาวยึดเนี่ยยิงน็อตปุ๊บเข้าผนังเราต้องการให้หัวพ่น อยู่ลักษณะนี้เราก็ดัดเอานะครับในลักษณะนี้นะครับ ก็โอเค มีเท่านี้นะครับขาดไม่ได้ก็คือน็อตยาวสเตนเลสนะครับแล้วก็พุก เบอร์เจ็ดหนึ่งอันนะครับประแจเบอร์สิบเจ็ด สองตัวนะครับแล้วก็ประแจ เลื่อน อยากให้ดูนะครับ นี่จะลักษณะนี้ ก็จะมีประแจเบอร์สิบเจ็ด สองตัวนะครับประแจเลื่อนหนึ่งตัวนะครับ อันนี้จะเป็นชุดหัวพ่นที่ว่านะครับเบอร์สองแล้วก็หัวพ่นเบอร์สามนะครับผมจะใส่ ประมาณเบอร์สองแล้วก็เบอร์สามนะครับแล้วก็จะที่ สำคัญก็ต้องมีพวกสว่านขันน็อตนะครับแล้วก็สว่านเจาะพุก นะครับอันนี้เป็น ครีมตัดท่อ พี นะครับนี่สว่านขันน็อตสว่านเจาะพุกนะครับตลับเมตรนะครับดินสอแล้วก็เต้านะครับที่ขาดไม่ได้เลยคือต้องมีแบบนี้นะครับตลับเมตรดินสอแล้วก็เต้านะครับ ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับพอเริ่มนะครับเราก็จะมา วัดที่ผนังนะครับ วัดที่ผนังที่ระดับที่เราจะเอานะครับของผมเนี่ยผมจะวัดลงมาจากไม้นะครับประมาณห้าสิบห้าเซนนะครับ นี่ เห็นสีฟ้าๆนะเส้นเส้นเต้าตรงนี้นะครับดีดแล้วนะครับเอ่อห้าสิบห้า ห้าสิบสี่จุดห้านะครับแล้วก็เอ่อดีดเต้านะครับไป เอ่อรอบอาคารที่เราต้องการนะครับแล้วก็เจาะพุกนะครับเดี๋ยวจะเอาสายขึ้นมาแล้วก็ยึดกับกิ๊บนะครับอันนี้ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปพ่นต่อนะครับ